โอ้โห ว้าว วันนี้นำเสนอ หนวดปลาหมึก ยำใส่น้ำปลาร้าจ้า มาแซ่บๆกันเลยจ้า บ้านเฮาก็เอิ้นหนวดปลาหมึก แต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาเอิ้นปลาหมึกสาย สายปลาหมึกหยังนะ ยำสายปลาหมึกเตะ นี่ อืม น้ำปลาร้าแซ่บ อืม แซ่บอยู่ อืม อืม มากินนำกัน ผู้ใดน้ำลายไหล อืม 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 ฝีมือเด็ด อืม เม็ดบักพริกแดงจึ้งครึ่ง อืม ปะกะปะ อืม ครับ กินกับมะเขือเทศ อืม น้ำลายไหลบ่ หน่อยหน่อย ครับ กดไลค์กดแชร์ ข้างล่าง กด subscribe ข้างล่าง กดไลค์กดแชร์ข้างล่าง ให้หัวใจได้ข้างล่าง ให้ดาวก็ให้ข้างล่าง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย